สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับร้านนา Saranrom ของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญถ้าทางช่อง YouTube นะครับที่รับชมอยู่นะครับ ชื่อช่อง SaranromCoinChannel นะครับนี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับซื้อขายเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ทางร้านนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แจ้งตอนขึ้นคลิปเลยนะครับว่า line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับสำหรับท่านที่หาช่องทางติดต่อไม่เจอนะครับ นี่นะครับ ผมจะขึ้นไว้ทุกคลิปแน่นอน ตอนท้ายคลิปอ่ะจะขึ้น line id ชัดเจน ทุกคลิปย้ำว่าทุกคลิปนะครับท่านท่านที่ทุกท่านที่หลาย ๆ ท่านที่สอบถามว่าติดต่อทางไหนนะครับ แสดงว่าท่านยังไม่ได้ดูคลิปนะครับ ต้องดูคลิปนะครับ แล้วจะรู้ว่าติดต่อทางนี้นะครับทาง ไลน์ ติดต่อง่ายนะครับ ก็วันนี้นะครับจะให้มาดูเหรียญตัวนี้ที่ผมประกาศรับซื้อไปนะครับ เหรียญ หนึ่ง บาท ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ราคารับซื้ออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาท ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์ของเหรียญนะครับ ก็เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ทำคลิปออกไปแล้วก็ สี่ถึงห้า คลิปละที่เกี่ยวกับเหรียญตัวนี้ แล้วก็มีเพื่อนๆที่สนใจอยากจะขายก็ส่งรูปเหรียญมาให้ดูเป็นจำนวนมากนะครับ มีทั้งแบบนี้ส่งตัวนี้มาให้ผมดูก็เยอะนะครับ ผมก็ได้ทำการชี้แจงไว้แล้วว่าลักษณะเหรียญที่รับซื้อเป็นยังไง แต่ว่ามีอีกจำนวนไม่น้อยที่ส่งเหรียญตัวนี้มาให้ดูนะครับ แล้วก็ คือ พระเศียรเป็นขอแจ้งนิดนึงเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อก็คือเหรียญหนึ่งบาท ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แบบพระเศียรเล็กนะครับ ซึ่งหลายๆท่านส่งเหรียญนี้มาให้ผมดูนะครับ ดูแล้วก็เป็นพระเศียรเล็กจริงๆนะครับ ตามที่ท่านส่งมานะครับ ก็ดูยังไงก็เป็นพระเศียรเล็ก น่าจะพระพักตร์จะเหมือนกันเลยกับเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อ แต่ว่าท่านไม่ได้สังเกตด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะไม่เหมือนกัน นี่นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับ วางดีกว่านะครับ จะได้ชัด ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อันนี้ก็ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองเหรียญปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เหมือนกัน แล้วมาบังเอิญ เป็น พระเศียรเล็กเหมือนกันอีก ก็ไม่แปลกสำหรับบางท่านที่อาจจะดูคลิป ไม่เข้าใจแต่ว่าเห็นเป็นเห็นเหรียญเนี่ยเป็นพระเศียรเล็กก็เลยส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ก็วันนี้มาทำคลิปอธิบายให้ฟังกันเลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กนะครับ ที่รับซื้อ ถ้าจะดูด้านหลัง ดูเลยนะครับ จุดแรกเลย ด้านหลัง ต้องเป็นหลังวัดพระแก้วนะครับ ปีสองห้าต้องเป็นหลังวัดนะครับ ถ้าเป็นหลังรวงข้าวตัวนี้คือไม่ใช่ ไม่ใช่ที่รับซื้อนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับหนึ่งข้อนะครับ รับซื้อหนึ่งบาทหลังวัดที่เป็นบล็อกพระเศียรเล็ก ถ้าเป็น หลังเนี่ย ปีสองห้าหลังรวงข้าวตัวนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วมาดูด้านหน้าด้านหน้าก็แตกต่างกันนะครับอาจจะเหมือนกันตรงพระพักตร์ ก็พระเศียรเล็กจริงๆนะครับ เห็นไหมครับเหมือนกัน รัชกาลที่เก้าก็เหมือนกันแต่ <coughs> จุดที่แตกต่างกันนะครับก็คือเหรียญที่รับซื้อนะครับ หนึ่งบาทหลังวัด ภูมิพลอดุลยเดชนะครับถ้าเป็นประเทศไทยไม่ได้รับซื้อนะครับเคลียร์นะครับสำหรับเหรียญนี้ นะครับเพื่อนๆหลายๆท่านส่วนใหญ่ผม มั่นใจว่าส่วนใหญ่ รู้แล้วว่าตัวนี้ ไม่ใช่ทางร้านรับซื้อนะครับแต่ว่าหลายๆท่านยังไม่เข้าใจผมก็เลยบางทีแบบ พิมพ์ไลน์อธิบายอ่ะมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะช้านะครับแล้วก็ผมต้องตอบไลน์วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าสิบท่านนะครับแต่ละท่านบางคนก็ห้านาทีบ้าง หนึ่งนาทีสองนาทีบ้างก็แล้วแต่นะครับผมไม่มีเวลาพิมพ์อธิบายท่าน ให้เข้าใจแบบ ด้วยการพิมพ์ไลน์อ่ะผมจึงต้องมาทำคลิป แล้วผมจะอธิบายด้วยการส่งคลิปให้ท่านดูนะครับถ้าผมส่งคลิปให้ท่านดูรบกวนท่านดูคลิปนะครับท่านจะเข้าใจมากกว่าที่ผมพิมพ์อธิบายนะครับ ตัวนี้โอเคนะครับตัวนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ พระเศียรเล็กหลังรวงข้าวตัวนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็มาสังเกตอีกนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังส่งรุ่นนี้มาให้ผมดูนะครับว่าใช่หรือเปล่าพระเศียรเล็กนะครับหลายๆท่านอาจจะ ดูไม่เป็นจริงๆอันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับกรณีที่เหรียญไม่เยอะผมสามารถตรวจสอบให้ได้ส่งรูปมาดูได้แต่ถ้าท่านมีเหรียญเป็นกองเป็นร้อยเป็นพันเหรียญเนี่ย จะส่งให้ผมดูทั้งหมดมันก็ไม่ไม่ใช่นะครับบางส่วน ท่านอยากจะขายท่านต้องศึกษาสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นความรู้แล้วก็ ไปเจอมาท่านมีความรู้ท่านไปเจอมาท่านจะได้ จับแล้วก็หรือว่า ซื้อมาขายได้นะครับ มาดูกันนะครับเนี่ยถ้าแบบเนี้ยส่งมาให้ผมห้าสิบเหรียญแบบเนี้ยดูผมก็มันก็ไม่ใช่นะครับส่วนหนึ่งท่านต้องวิเคราะห์แล้วก็ มีความใส่ใจแล้วก็ตรวจสอบด้วยตัวเองเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีดูให้นะครับซึ่งหลายๆหลายๆคลิปผมก็แนะนำไปแล้วนะครับนี่นะครับ จุดแรกเลยนะครับ ด้านหลังจะเหมือนกันนะครับก็คือหนึ่งบาทหลังวัดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เรามาดูที่ด้านหน้า ถ้าสองเหรียญเปรียบเทียบแบบนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะดูออกนะครับว่าเหรียญนี้คือ พระเศียรเล็กนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเหรียญเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆต้องดูที่ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเหรียญตัวเนี้ยไม่มีเหรียญจริงเปรียบเทียบนะครับเพื่อนๆต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างจุดสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับอันดับแรกเลยดูที่ตัวอักษร ตัวนี้นะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรเล็ก นะครับตัวหนังสือจะคมชัดแล้วก็ดอเด็ก นี่นะครับดอเด็กตัวนี้ดอเด็กตัวนี้ คอจะสั้นนะครับแล้วก็ อันนี้คือบล็อกธรรมดาที่ไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญนี้เพื่อนๆดูนะครับตัวหนังสือจะหนานะครับดอเด็กคอจะยาวพื้นที่ว่างในตัวดอเด็กอ่ะจะไม่เห็นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเปรียบเทียบให้ดู แบบนี้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆ ตัวดอเด็กนะครับเห็นไหมครับเนี่ยถ้าถ้าดอเด็กคอสั้นอ่ะมีพื้นที่ว่างเยอะๆแบบเนี้ย เพื่อนๆ เอาแยกไว้เลยถ้าเพื่อนๆมีเหรียญสักห้าสิบร้อยเหรียญหรือว่าแบบหลายร้อยเหรียญอ่ะคัดเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ชัดไหมครับไม่แน่ใจว่าภาพแตกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับตอนดอเด็กคอจะสั้นนะครับจะมีพื้นที่ว่างในตัวดอเด็กอันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับดอเด็ก ตัวจะหนานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สังเกตโดยรวมนะครับเนี่ยพระพักตร์ พระพักตร์ในหลวงจะเล็กเรียวเล็กนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ อ่า ยังไงอ่ะขอใช้คำธรรมดาแล้วกันนะครับท้ายทอยกับชายเสื้อ นี่นะครับท้ายทอยแล้วก็ชายเสื้อตรงเนี้ยจะห่างนะครับส่วนตรงนี้จะชิดนะครับ นี่นะครับบล็อกธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ จุดสังเกตหลักๆที่ที่ที่ส่วนใหญ่เขาสังเกตนะครับก็คือตัวดอเด็ก ตัวนี้นะครับดอเด็กคอจะสั้น นี่นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ย หรือเพื่อนๆไม่แน่ใจนะครับก็ นี่นะครับ คัดเหรียญไปแล้วก็เปิดคลิปดูไปด้วยก็ได้นะครับ นี่ครับมีเหรียญจริงให้ดูหลายๆจุดสังเกตนะครับ แล้วก็จุดนี้จุดหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ตรง พระเกศาใช่ใช่พระเกศานะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะเว้า นะครับ แต่ตรงนี้จะเรียบไปเลยนะครับจุดนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าผมอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะครับ แต่ก็คือ น่าจะเข้าใจกันบ้างนะครับนี่นะครับ พระเกศาตรงนี้นะครับ ก็จุดสำคัญหลักๆนะครับก็คือ สังเกตที่ดอเด็กนะครับ สังเกตที่ตัวหนังสือตรงนี้นะครับ ราคารับซื้อนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทนะครับก่อนหน้านี้เคยรับซื้อสูงสุดถึง ห้าพัน นะครับแต่ว่าราคามีขึ้นมีลงนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็มีลูกค้า Fc ทางช่อง YouTube สั่งสั่งให้ผมหาให้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็พอหาได้นะครับถ้าถ้าท่านสู้ราคา สู้ราคาไหวนะครับเพราะว่าในกลุ่มซื้อขายมีลงขายกันบ่อยๆนะครับ ก็ราคาตามสภาพนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับสองเหรียญแตกต่างกันนะครับปีด้านหลังเหมือนกันหลังวัดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นด้านหลังเป็นรวงข้าวแบบนี้เพื่อนๆ คัดออกเลยนะครับผมไม่ได้รับซื้อตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สังเกตด้านหน้า ตามจุดที่ผมได้แจ้งเพื่อนๆไปนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ ไม่แน่ใจว่าอธิบายวกไปวนมาหรือเปล่านะครับแต่ก็พยายามตั้งใจ จะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รู้ได้ไปค้นหาได้คลายข้อสงสัยได้เข้าใจนะครับถ้าเพื่อนๆรู้ จุดสังเกตเหล่านี้แล้ว เวลาไปหาจะได้เข้าใจนะครับจะได้มีโอกาสพบเจอจะได้รู้จักสังเกตได้ตรงจุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทตัวนี้นะครับที่มีความสงสัยในตัวเหรียญ แบบนี้สอบถามกันเข้ามานะครับก็ ผมรู้ได้ยังไงว่าสงสัยหลายๆท่านอาจจะคิดว่า ไปเอาข้อมูลมาจากไหนก็เอาข้อมูลมาจาก รูปที่เพื่อนๆส่งไลน์มาให้ผมดูนะครับผม มีเวลาผมก็จะตรวจสอบไลน์ที่ส่งมาให้ดูนะครับก็จะชี้แจงไปทางไลน์แต่หลายๆท่าน ผม อธิบายไปแล้วก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมก็เลยขอส่งเป็นคลิปอธิบายแทนนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ความแตกต่างระหว่างสามเหรียญตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ประเทศไทยไม่ได้รับซื้อนะครับ พระเศียรเล็กแต่เป็นประเทศไทยนะครับ รับซื้อพระเศียรเล็กเหรียญนี้นะครับ ภูมิพลอดุลยเดชเหรียญนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ก็ช่องทางติดต่อ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม ผมขึ้นช่องทางติดต่อไว้ทุกคลิปแน่นอนนะครับ การันตีเลย ขึ้นช่องทางติดต่อไว้ทุกคลิป ถ้าเพื่อนๆ หรือ เอฟ ซี ได้ดูคลิปของผมเป็นประจำก็จะรู้นะครับ ดูคลิปจบคือจะรู้ผมขึ้นช่องทางติดต่อชัดเจนแน่นอน ติดต่อได้นะครับ ติดต่อตอบกลับแน่นอนนะครับ อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าตอบกลับทุกท่านนะครับ ก็ไปสังเกตไปค้นหาดูนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับที่ซื้อ เหรียญนี้ยังไม่ซื้อ เหรียญนี้ยังไม่ซื้อ ซื้อเหรียญนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาท ราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ใครมีอยากจะขายพอใจในราคาที่ผมเสนอให้ทางช่องผมยินดีรับซื้อนะครับ ย้ำว่าราคาเป็นที่พอใจ ถ้าคิดว่าขายได้ผมก็ซื้อนะครับ ถ้าคิดว่าราคาถูกเกินไปก็ไม่เป็นไรนะครับ เหรียญเป็นของท่าน ความพอใจที่จะขายก็คือท่านนะครับ ผมไม่สามารถบังคับได้ ที่ไหนขายได้ราคาก็คือขายที่นั้นได้เลยนะครับ ง่ายๆ ไม่ไม่ซีเรียสนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ